ฝนปลูกดอกไม้ขายก็มีความจำเป็นพื้นฐานที่จะต้องรู้ว่าดอกอะไรมีพิษหรือไม่มีพิษนะคะ เพื่อจะได้บอกลูกค้าถูก เพราะว่าลูกค้าหลายคนเขาก็มากับเด็กเล็ก เด็กเล็กๆเห็นอะไรก็มักจะคว้าเข้าปากอะไรแบบนี้เราต้องบอกเขา หรือบางทีเด็กเขาก็จะจับไปทั่ว เราต้องบอกลูกค้าว่าหลังจากตัดดอกไม้แล้วควรล้างมือนะ ฝนก็จะไม่ได้ลงลึกถึงว่ามันมีสารพิษอะไรยังไง เพราะว่าฝนไม่ใช่นักพฤกษาศาสตร์นะคะ ฝนปลูกดอกไม้ขาย ฝนก็จะบอกแต่ในส่วนที่ฝนปลูกว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นพิษเท่านั้น อันไหนไม่รู้ฝนก็บอกไม่รู้นะคะ เพราะว่าหลายคนแยกดอกไม้แต่ละชนิดออกจากกันไม่ได้นะคะ แล้วก็เห็นสวยๆก็จะเอาไปแต่งจานอาหารไปแต่งเค้กเอาไปอย่างเงี้ย ฝนก็ต้องเตือนเขาไว้เฉยๆค่ะ ต้นไม้ดอกไม้หลายชนิดสัตว์กินได้นะคะ คนกินไม่ได้ เราจะเอาตรงนี้มาวัดไม่ได้เหมือนกัน มาเริ่มกันที่ Foxglove หรือถุงมือจิ้งจอกกันค่ะ เป็นพืชที่มีพิษอันดับต้นๆของทางยุโรปทางอเมริกานี้นะคะ
ค่ะ
เป็นไม้ปีเดียวหรือไม้ข้ามปี หมายถึงว่าปลูกปีนี้ไปออกดอกปีหน้าอย่างนี้นะคะ มีหลากหลายสี ทรงก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้ากินเข้าไปแม้เพียงเล็กน้อยจะทำให้เกิดอาการใจสั่น ใจเต้นหัวใจเต้นผิดจังหวะ ทำให้หัวใจล้มเหลวได้ค่ะ มาต่อกันที่ Larkspur หรือ Delphinium นะคะ มันมีสองชนิด ชนิดที่เป็นดอกปีเดียว แล้วก็ดอกที่กลับมาเองทุกปีนะคะ หมายถึงปลูกครั้งเดียวมันก็กลับมาเองทุกปี พวกที่เป็นดอกใหญ่ๆ ดอกซ้อนๆแบบนี้ส่วนมากจะเป็นไม้ข้ามปีนะคะ ไม้อายุหลายปีกลับมาเองทุกปี มีพิษทุกส่วนของต้นใบดอกเลยนะคะ กินเข้าไปตายค่ะ อันนี้นะคะ สีมันสวยแต่หลังจากการจับแล้วควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ แต่ดอกมันสีสวยทำดอกแห้งได้ แล้วก็มันทนในแจกัน มันก็เลยเป็นที่นิยม อันนี้เป็นพันธุ์ดอกเดี่ยวนะคะ ดอกเดี่ยวนี่จะส่วนมากต้องปลูกใหม่ทุกปี เป็นไม้ปีเดียวแบบนี้นะคะ สีก็จะมีขาวชมพูม่วงฟ้าอะไรแบบนี้ ถามว่ารู้ว่ามันเป็นพิษแล้วปลูกทำไม เพราะว่าในตามธรรมชาติทั่วไปมันก็มีค่ะ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นพิษเราก็แค่ระวังไม่กินมันแค่นั้นละค่ะ เราไม่จำเป็นต้องกำจัดมันทิ้งหมด มาที่โพกวีดนะคะ อันนี้ปกติเขาจะปลูกเพื่อใช้เมล็ดมันย้อมสีนะคะ ใช้ในวงการย้อมสีผ้าสีไหมพรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีคนเอามาจัดดอกไม้ฝนก็เอามาจัดค่ะ ปกติมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติเหมือนวัชพืชนะคะ แต่ก็มีคนเอามาจัดดอกไม้มาใส่ช่อดอกไม้ฝนก็ใส่ค่ะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลูกโคมจีนหรือต้นโคมจีน Chinese Lantern นะคะ ต้นมันเป็นแบบนี้อายุหลายปีนะคะ ปลูกทีเดียวกลับมาเองทุกปี ผลมันจะคล้ายๆธงเทงฝรั่งหรือ Cape gooseberry ที่กินได้ แต่มันกินไม่ได้นะคะอันนี้ Sweet pea สวีทพีนี่มีคนหลายคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นเป็นพวกเดียวกันกับหญ้าตั๊กแตนหรือถั่วลันเตาป่า ไม่ใช่นะคะ พันธุ์นี้กินไม่ได้นะคะ กินแล้วเกิดอาการใจสั่นอ้วกนะคะ คนละอย่างกันนะคะ กับที่คนไทยในยุโรปเก็บกินกัน มันเป็นพืชตระกูลถั่วลันเตาก็จริงค่ะ แต่พันธุ์นี้มีพิษนะคะ ถ้าแยกชนิดไม่ออกอย่ากินเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยเชื่อเถอะ มันไม่คุ้มกันหรอกค่ะ ไม่ตายทันทีแต่ ตับไตไส้พุงเราอาจจะต้องทำงานหนักนะคะ สะสมให้ไตวายอะไรตับพังในอนาคตได้ ชนิดนะคะ ไอริสมีพิษทุกส่วนของต้น โดยเฉพาะราก รากนะคะ ระวังให้ดีมันกินไม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปแต่งจานอาหาร ไม่ต้องเอาไปใส่ เคียงข้างสลัดหรือไปจัดเค้กนะคะ บางคนเห็นสีมันสวย ก็เอาไปใส่ มีพิษหมดเลย อย่างดอกไม้ในถาดนี้นะคะ มีพิษทุกอย่างเลย ไฮยาซินทุกสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น grape hyacinth เล็กๆแบบนี้ หรือไฮยาซินที่เป็นดอกใหญ่ๆ สีฟ้า สีชมพู สีขาวที่กลิ่นหอมๆแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ มีพิษหมดเลยนะคะ หัวใบรากดอกมีพิษหมดเลย มีสารอัลคาไลน์หรืออัลคาลอยด์นี่แหละจำไม่ได้ มีแต่สวยๆและอันตรายเนาะ bluebell bluebell ก็มีพิษนะคะ bluebell ทั่วยุโรปนี่จะขึ้นตามป่าตามอะไร สวยค่ะ แต่ก็มีพิษเหมือนกัน ฝนก็ เอามาใส่แจกันบ้าง เอามาทับเป็นดอกไม้แห้งบ้าง ดอกไม้ทุกหลายอย่างถ้ามันมีพิษเราก็แค่อย่าไปกินมันนะคะ แล้วใครจะเชื่อว่าไฮเดรนเยียก็มีพิษนะคะ ไฮเดรนเยียมีไซยาไนด์นะคะ มีพิษต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยงนะคะ ถ้ากินเข้าไป ดอกไม้มีพิษยังมีอีกหลายชนิดนะคะ รวมทั้งผัก หลายชนิดก็มีพิษเป็นบางส่วนของต้นนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่มาเล่าให้ฟังคลิปใหม่นะคะ อันนี้คือต้นรูบาร์บ รูบาร์บนะคะ รูบาร์บรสชาติมันจะเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวส้มแค้วยิ่งกว่ามะขามดิบนะคะ ใบมันจะเป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลย เขาจะกินแต่ก้านมันนะคะ ก้านที่ยังอ่อนๆยังเป็นสีแดงๆอยู่เหมือนข้างในนั้นนะคะ ก้านกินได้ รสชาติเปรี้ยวไปทำพายทำเค้กใส่ต้มส้มแกงส้มอะไรได้ แต่ห้ามกินใบนะคะ กินใบไม่ได้ ใบมันมีสารที่ทำให้ไตวายค่ะ